โอ้ยกลับมาอีกแล้วนะคะนี่วันนี้เรามาดูดิใครปะทะกับใครเนี่ยคองกับก็อตซิลล่านั่นเองค่ะโห หลังจากที่ไปดูหนังมากำลังดุเดือดเลยใครๆไม่ดูไปหาดูกันได้นะคะคองปะทะก็อตซิลล่านั่นเองนี่วันนี้เราขอเปิดตัวก่อนก็อตซิลล่าเลย นี่น้องก็อตซิลล่าของเรานะ ด้านหลังมีครีบนี้ด้วยเพราะพลังต้องปล่อยมาจากตรงนี้นะ โอ้โหน้องอาปากเตรียมปล่อยพลังเลยไหนมาเปิดดูก็อตซิลล่าสักหน่อย กดเปิดสวิตช์เลยโอ้โห ดูน้องกำลังคำรามมันก็อตซิลล่า เปิดตัวหลังจากเปิดตัวก็อตซิลล่าแล้วนี่เรามาดูฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่านะคองนั่นเอง พี่คองของเรานั่นเอง ไหนเรามาเปิดสวิตช์คองกันหน่อยสิ โอ้โหดูเสียงตา ดูไหมดูไหม นี่แล้วเราก็มีเพื่อนๆอีก3ตัวที่เหลือนะมาเป็น กรรมการ สำหรับศึกนี้ นี่ คองต้องเจอก็อตซิลล่าหน่อย เริ่มเลยว้ายคองเดินไม่มั่นคงในพื้นนี้เท่าไหร่นะเรามาพื้นเรียบๆนี้อีกนิดนึงอะก็อตซิลล่าเริ่มเลย นี่เจอกันแล้วนะเจอกันแล้ว คองปะทะก็อตซิลล่า โอ้โอยังเดินติดกันอยู่เลยนะก็อตซิลล่าก็ติด เจอกันแล้วเจอกันแล้ว ดูคองดูคองดูเสียงคอง ว้าย เกมแรกก็อตซิลล่าแพ้ไปแล้วเย้คอง win ก็อตซิลล่าตายไปแล้วโอ้โหน่าสงสารมากไม่ทันปล่อยพลังเลย ไปกันก่อนนะเด็กๆ